ดูของจริงเขาเล่นกันเนี่ย ครับ สูตรดูตรงไหนดูตรงนี้นี่เห็นนะ พับพับ พับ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 ตอนนี้แทงแดงมาเลยล้านหนึ่งเนี่ย 1M เนี่ย1 ล้านกูฝากมา7 ล้านไอสัตว์นี่ ดูไว้ซะ ดูไว้สัตว์วันนี้กูจะเอา10 กว่าล้านให้พวกมึงดู ลุ้นน้ำเงินก่อน ขามา ขามา ขามาโอ้ยเย็ดแม่แย่แล้วน้ำเงิน ของนี่ของกูขามา โอ้โหแย่แล้วเย็ดแม่6 แต้มกับ3 แต้ม1 ล้านแรกเย็ดแม่เอ้ย1 ล้านแรก แชร์5 กลุ่ม1แชร์แล้วเสี่ยโป้เฮงเฮงเท่านั้นพอได้ตังค์ทุกคนขามา ขามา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 โอ้โหเย็ดแม่โดนล้านแรกเลยสัตว์เอ้ยเย็ดแม่ล้านแรกโดนแล้วเย็ดแม่หนักเล่นที่ไหนอีกแล้วไอสัตว์เล่นที่นี่เย็ดแม่มึงดูดิ ไอสัตว์มึงเข้ามาสวนเนี่ยนี่เย็ดแม่เล่น หลักล้านยังทักแชททักหาพ่อหาแม่มึงไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พับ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 น้ำเงิน ต่อน้ำเงินด้วยล้านหนึ่งเลยไอสัตว์มาเย็ดแม่ เย็ดแม่มันจะโกงได้ไงมันออกไพ่ก่อนแทงไอ้เหี้ยมึงดูดิออกมาหมดเลยกูไม่กลัวอยู่แล้วเว็บอย่างเงี้ย การเล่นเว็บมันต้องเล่นเว็บที่เงินชัวร์ที่สุดขามา กงกง สี่ขามาเลย สามเบอร์8บล็อก8ไอสัตว์คืนและล้านหนึ่งเย็ดแม่มา มันไม่มีสูตรคุยอะไรทั้งนั้นแหละเล่นตามใจเราเองเนี่ยอยากเล่นอะไรก็เล่น กูจะเอา10 ล้านไอสัตว์เมื่อวานกูโดน78 ล้าน3 วันไอ้เหี้ย เย็ดแม่ แทงอะไรอ่ะ แทงเงินนี่ล้านหนึ่งนี่รอเหี้ยอะไรอ่ะน้ำเงินอีกล้านนี่เปิดละล้านทุกเปิดแล้วไอสัตว์ เย็ดแม่ขามา กงกง
อืม
โอ้โห เบอร์4มาเบอร์4เบอร์4ลูกรักเบอร์4ลูกรักเบอร์4ลูกโอ้โหเย็ดแม่แย่แล้ว เอามัน1กู3เอาสายชาร์จมาดิ มัน1กู3ลุ้นของมันก่อนเลยก้องก้องโอ้โหเย็ดแม่แย่เม็ดเย็ดแม่แล้วไง เย็ดแม่มัน6 แต้มเลยสัตว์แย่แล้วเย็ดแม่แล้ว เย็ดแม่แล้ว แย่เม็ดเย็ดแม่แล้วขามา สองขา สองขา โอ้โหสามขาหายไป หายโอมโอมหาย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 ก้าวหลังไอ้สัตว์นี่มาแล้วบวกล้านหนึ่งแล้วไอ้สัตว์บวกล้านหนึ่งแล้ว8 ล้านแล้วเย็ดแม่ มาไอ้สัตว์มา8 ล้านแล้วกลัวที่ไหนอ่ะ กลัวที่ไหนอ่ะน้ำเงินต่ออีกล้านหนึ่งไอ้สัตว์น้ำเงินมามังกรไหนแม่เย็ดนี่ดูการเล่นไว้สัตว์ ถอนเงินไม่ถึง10 นาที LA Galaxy เนี่ย แอดกันเอาเองปักหมุดไว้ให้ด้วยทำอย่างนี้ด้วยอย่าทักแชทกูขอร้องกูเล่นอยู่กูเล่นเยอะเข้าใจป่ะอย่าทักแชทใครทักแชทกูจะด่าพ่อล่อแม่ให้เลยนะไอ้สัตว์เงินมันเยอะนะ เจ็ดแม่ เงินล้านหนึ่งไอ้สัตว์มา เครดิตปลอมแม่มึงเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโอนเงินให้มึงดูด้วย10 ล้านเนี่ยไอ้สัตว์ขามา ขามา ขามา กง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 โอ้โห โอ้โหเย็นแม่แย่แล้วกูมันหนึ่งมันหนึ่งกูสี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรนิ่งๆไว้ลุ้นแดงก่อนเราลุ้นแดงก่อนให้มันโกงมาก่อน โกงมาโกงมาโกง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 โอ้โหขาเย็นแม่กูต้องสองขาขาจิ้มไว้ ขากูสองขาดิวะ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 โอ้โหสามขาบอดเลยกูมันเก้าเบอร์เก้าเฮ้ยกูต้องเบอร์8อย่างเดียวเลยเบอร์8เบอร์8โอ้โหบอดเย็ดแม่มันหนึ่งไอ้สัส ไพ่เหี้ยจะเอาทุนเลยเหี้ย เย็ดแม่เอ้ย ขัดขึ้นกล้องไม่เอาเย็ดแม่กระโหลกกะกลายสัตว์บอกซีซวยเหี้ยตอนนี้เราต้องเล่นเอาตังค์แล้ว เย็ดแม่เสียไปขนาดนี้สัตว์แทงแดงล้านหนึ่งอ้าวไอ้สัตว์มา เย็ดแม่มามึงเข้ามาเลย VIP โต๊ะ2มาเลย LA Galaxy มึงแทงฝั่งตรงข้ามกูเลยไอ้สัตว์ เย็ดแม่ขามา โอ้เบอร์1ขามา เบอร์8สามขาสามขาโอมสิกโบสามขาเว้ยสามขาเว้ยโอ้โหสองขาเบอร์5โอ้โห6แต้มแม่ง7แต้มอุ้มกูอีกเสียล้านหนึ่งละเย็ดแม่หนักละ หนักละ หนักแล้ว เล่นที่ไหนอีกแล้วเย็ดแม่เอ้ยมึงอ่านนี่เนี่ยปักหมุดให้แล้วอะไรก็ให้แล้วโอ้ตายตายตายแล้วไอ้สัตว์เย็ดแม่แชทเด้งเป็นว่าเล่นเลยไอ้สัตว์ไอ้พวกเกียร์นี่แม่งเจอไอ้พวกเกียร์นี่แม่งกรี๊ดเลยกู โอ้น้ำเงินล้านหนึ่งไอ้สัตว์มา ไอ้สัตว์ @SAGG @LA Galaxy เห็นไหมไอ้สัตว์ มาทีละ เย็ดแม่ กูติดหนี้เขาหลายล้านแล้ว ขามา โอ้โห ขามา โอ้โหเย็ดแม่แย่แล้วโป้3 กับ 4อีกแล้วไอ้สัตว์ในประเทศไทยกูแพ้แค่2คนเว้ย เหลียงพาดเจ็ดกับสมชายระยองแค่นั้นเองนอกนั้นมาเหอะไอ้สัตว์คุยอะไรกูไม่สนขามา โอ้โหเย็ดแม่เละแม่เละแล้ว2 ล้านแล้วไอ้สัตว์หนักแล้ว หนักแล้วเปลี่ยนโต๊ะก่อนเลยหนักแล้ว หนักแล้ว เย็ดแม่ใครโอ้โหเก่งอีกแล้วเก่งแล้วหลายคนเก่งแล้วไอ้โป้แทงไวไฟหลายคนเก่งแล้วไอ้สัตว์ เล่นเองสิครับไอ้เย็ดแม่ถ้ากูควายกูคงไม่มีเงินมากกว่าพวกมึงหรอกไอ้เหี้ย มาดิแดงล้านหนึ่งไอ้สัตว์ เย็ดแม่ เอามาไอ้สัตว์มา มามามามึงมา มึงมาขามา โอ้จิ้มขามา โอ้สามขา เบอร์5เบอร์3โอ้โห7แม่งเท่าไหร่วะแม่ง6ได้ตังค์ไอ้สัตว์มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วไอ้สัตว์ กูมาแล้วกูมาแล้วได้คืนล้านนึงแล้วขาดอีกล้านนึงอัดทุนคืนก่อน ปิงปองนี่รอเฮียอะไรอ่ะปิงปองนี่ ใครแชร์5กลุ่ม1แชร์แล้วบอกเสี่ยโป้เองกูบวก3ล้านเมื่อไหร่กูเลิกกูแจกคนละ100ทุกคนเลยน้ำเงินล้านหนึ่ง สัตว์5กลุ่ม1แชร์เสี่ยโป้เฮงๆเลยนะไอ้สัตว์ จะเล่น ID Line ที่ปักหมุดไว้ @sagg @lagalaxy Vegas RJ ก็เล่นได้ขามา โกงมา โอ้โหสัตว์เอ้ยกูแทง เอ้ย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 สี่ขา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 สามเบอร์8บล็อก8ไอสัตว์มาดิ โป้ไอสัตว์มาดิ มาดิมึงจะสวนโป้เหรอมาดิ มาดิสัตว์มาดิ มาดิสัตว์เจ้าทุนแล้วเดี๋ยวกำไรแล้วไอสัตว์งานนี้ แดงล้านหนึ่งไอสัตว์มาดิ มาดิ มาดิ มาดิเต็มข้อแล้วกูเต็มข้อแล้วไม่ไหวแล้ววันนี้เปิดละล้านอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวจะแทงเปิดละ2 ล้านด้วยไอสัตว์ขามา โอ้ขามา ขามาขามาสามขาโอ้โหสองขาอีกแล้วเย็ดแม่มัน7กู5จิ้มนะจิ้มนะขอกูบวกก่อนนะจิ้มนะ จิ้มนะจิ้มนะหายหายหายโอ้โหเย็ดแม่เอ้ยเฮ้ยเอ้ยสัตว์ไม่ปิงปองไว้เย็ดแม่ แม่เย็ดเอ้ย โดนอยู่ล้านหนึ่งไอสัตว์ลงทุน7 ล้าน ปั๊บปั๊บปั๊บ แดงล้านหนึ่งอ่ะมา มาไอสัตว์มาดูดบุหรี่ก่อนเครียด ขามา กงกง สี่ขาเลย สามขาเบอร์8เอ้ยเบอร์7เจ็ดแม่มัน1ไม่เป็นไรกงกงมากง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 โอ้โหอย่าทำการหายไปให้หมดหายไปให้หมดอย่าไปหายไปหมดหายไปให้หมดหายไปให้หมด มันฮะมัน6กูได้ตังค์ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มึงดูวิธีการเล่นของอาจารย์โป้ เจ็ดแม่เจ้าทุนแล้วขาดทุนแสนเดียวนี่ตอนนี้กำไรเลยเตรียมแจกแล้ว